นี่คือยานความเร็วแสงลำแรกที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการบินทดสอบครั้งแรกด้าน ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงความเร็วแสง เห็นแต่ยานอวกาศเพิ่งฝ่าความเร็วเสียงก็หายไปในภาพทันที ตอนนี้ยานจะโคจรรอบโลกด้วยความเร็วของแสง ตามกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียง 2 วินาทีเท่านั้น แต่หลายคนรอ 10 นาทีก็ไม่เห็นยานอวกาศ หลายคนรีบวิ่งไปที่ที่ยานเพิ่งบินผ่าน ตอนนี้พวกเขาเริ่มกังวลว่ายานอาจสลายตัวไปแล้ว อย่างไรก็ตามขณะที่หลายคนผิดหวัง พวกเขาพบก้อนหินลอยอยู่บนพื้น ไอ้ไข่เหล็กนี่เจออะไรผิดปกติ รีบพาทุกคนหลบไป หลังจากพูดเสร็จแล้วยานก็ผ่านพวกเขาไป ฝูงชนเริ่มโห่ร้อง แม้ว่าจะไม่ถึงความเร็วแสง แต่เห็นได้ชัดว่าสนิทกันมาก ขณะที่หลายคนกำลังมีความสุข ทันใดนั้นเครื่องบินที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนก็ปรากฏตัวขึ้น แค่เห็นยานนั่นมีสีดำทั้งตัวกำลังไล่ตามยานความเร็วแสง หลังจากทำลายยานแล้วก็บินหนีไปทันที หลายคนกลัวฉากตรงหน้า และเรื่องนี้ยังไม่จบ พวกเขาสองคนในนั้นหายตัวไปที่เดิม ไข่เหล็กอึ้งทันทีที่หันหลังกลับ สัตว์ประหลาดลึกลับปรากฏตัวข้างหลังพร้อมอาวุธ ดีที่ไข่เหล็กฉลาดรีบคุกเข่าขอความเมตตา สัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้ทำให้เขาลำบากใจ แค่ขว้างก้อนหินใส่ไข่เหล็กแล้วจากไป ไข่เหล็กอยากรู้อยากเห็นหยิบหิน แต่ทันใดนั้นสภาพแวดล้อมรอบๆก็เปลี่ยนไปทันที ไข่เหล็กก็ลุกขึ้นมามองดูรอบๆ ถึงแม้จะดูเหมือนได้ไปยังดาวอื่น แต่ในความเป็นจริงนี่คือสภาพที่แท้จริงของโลก ยานความเร็วแสงของพวกเขาก็ไม่ได้ถูกทำลาย แต่ถูกป้อมด้วยกระจก เห็นได้ชัดว่าเทคโนโลยีของมนุษย์ได้รับการยอมรับจากมนุษย์ต่างดาว